นะคะเพื่อนๆค่ะ พ่อใหญ่กับหิวแฮง แม่นปะคะหิวแห้ง
ชอบอาหารไทยหนูไม่ชอบ
สวัสดีค่ะ แม่ส้มสมศรีค่ะ วันนี้ทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะเพื่อนๆค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาต้มไปทั้งตัวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ลืมกดวิดีโอถ่ายช่วงที่แม่สมศรีทำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยได้มาเห็นแค่เป็นตอนที่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนที่สุกแล้วก็ทำรอพ่อใหญ่กับเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนก็ได้ทานเลยนะคะ ไปค่ะไปกินไก่ต้มน้ำปลากับแม่สมศรีและเด็กๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พ่อใหญ่กับสาวน้อยก็นั่งเคียงคู่กัน กินไปด้วยคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ พอดีก็ถามนางว่า พอดีนางเพิ่งไปโรงเรียนวันนี้เป็นวันแรกนะคะ จากที่ปิดโรงเรียนมาอาทิตย์กว่าๆค่ะ พี่น้องค่ะปิดเทอมเล็กอาทิตย์กว่าๆค่ะ <laughs> กินไปคุยกันไปเนาะตามสไตล์แม่สมศรีค่ะ กลับมาจากโรงเรียนหิวแห้งพี่น้องหิวแห้งแม่นปะคะหิวแห้งแล้วแม่เฮ็ดนี่ให้กินมื้อนี่ต้มไก่ไก่ต้มน้ำปลาบ่ค่ะไก่ต้มน้ำปลาโอ้ยคุณนะ daddy อยากกินบ่ปากบ่เว้าเลยเพิ่นหิวแห้งพี่น้องคะอยู่กับแม่ส้มสมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ กินได้ผักชีกินได้ผักชีกินได้ค่ะเอามือออกแนมมาเห็นแนมมาเห็นหน้าเพิ่นเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนน่ะพี่น้องเพิ่นหิวพ่อใหญ่ไปหับมาจากโรงเรียนพ่อใหญ่ก็หิวคือกัน บอกพ่อใหญ่ว่าให้ถาก่อนพ่อใหญ่กับบ่ถาฝ้าวกินเลยค่ะ วันนี้แม่สมศรีทำไก่ต้มน้ำปลาให้กินใช่ไหมคะไก่ต้มน้ำปลาแซ่บๆไปเลยค่ะ พี่ชายนางกินอยู่อีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะพ่อใหญ่กับสาวน้อยก็มานั่งกินใกล้ๆกัน กับน้ำจิ้มรสเด็ดใช่ไหมคะได้น้ำจิ้มหมดหรือยังพ่อใหญ่น้ำจิ้มหมดหรือยังอยู่กินน้ำจิ้มไก่รสหวานนะ you ซิมน้ำจิ้มกับ daddy หรือยังพุ่นน่ะที่แม่เฮ็ดให้ daddy อะพริกพริกนะโอ้ย daddy กินเกือบเบิดป๊าดอันน้ำจิ้มกับเครื่องถ้วยนั่นพ่อใหญ่กินกับเบิดน้ำจิ้ม you เรียนเกี่ยวกับอีหยังแน่มื้อนี่เรียนเกี่ยวกับอะไรมาบ้าง เรียนเกี่ยวอย่างยุง
Spanish.
หนูได้เรียน
หนูได้เรียน Spanish.
กับ
English.
English กับอีหยังอีก
Maths.
Math
It tastes a bit
อะไรอีก
No, I don't know.
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนางอยากจิ้มน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดน้อยๆก็เผ็ดนะเผ็ด อร่อยไหมนานบอกแล้วเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ เผ็ดเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเผ็ดใช่ไหมคะ ได้กินนี่อย่างอยู่โรงเรียนได้กินอะไรอยู่ที่โรงเรียน มาแซ่บๆด้วยกันค่ะวันนี้สาวน้อยกินไก่ต้มน้ำปลาค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา มีผักด้วยแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยหนูได้กินอะไรที่โรงเรียน กลับมาจากโรงเรียนก็หิวกลับมาเลย ไหนคุยให้แม่ฟังซิได้กินอะไรเอ่ย อยู่โรงเรียนอยู่กินอหย่างมื้อนี่
Lasagna.
ลาซานญ่าหนูได้กิน
Lasagna กับ nachos
ลาซานญ่ากับนาโช
and
ของหวาน
ของหวาน
หนูได้กิน
หนูได้กิน cut up peaches.
Co-op peach
Like cut up peaches in like this juice.
แบบใดเนาะ Co-op peach แม่คือบ่เข้าใจ พ่อใหญ่กะโอ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินบ่ปากบ่เว้าได้พี่น้องค่ะเป็นอ่ะ นี่ของหวานค่ะ ของหวาน ของหวาน
Doing for you?
เอาของหวานให้พ่อใหญ่ค่ะกินของคาวเสร็จแล้วก็มีของหวานต่อ ไหนโชว์กล้องโชว์กล้องบ้างซิของหวานคืออะไร ของหวานคืออะไรเอ่ยไหนเปิดออกมาให้ดูหน่อยสินั่น ไหนเปิดออกมาให้ดูหน่อย เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะพี่น้องค่ะล้างปากค่ะพี่น้องล้างปากของหวานอ่ะ สาวน้อยก็กินข้าวให้หมดก่อนหนูถึงจะได้กินนะคะช็อกโกแลตมิ้นท์ หนูต้องกินข้าวให้หมดก่อน
Sat.
Oh.
นี่เลยค่ะชีวิตแม่สมศรีค่ะสาวน้อยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะนางก็หิวกลับมาเลยตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่งกินเพิ่งเสร็จค่ะก็เลยนั่งอยู่เคียงคู่ลูกสาวกินดีนะคะ เป็นยังไงไก่อร่อยไหม บอกสิคะว่าอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
อร่อยมากค่ะ
พูดไทยเก่งๆนะคะเวลาไปเมืองไทยจะได้ไปคุยกับยายศูนย์ใช่ไหมคะ คุณนะมือไม่ต้องจกเข้าไปในปาก เทชชู่ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อกินอิ่มแล้วก็ นั่งเฝ้าลูกสาวไปนะคะรีบกินเร็วๆค่ะ จะได้ไปเรียนภาษาไทยกับแม่นะคะ
Mm.
ไม่
Don't press the time.
มีข้อแม้ค่ะ
Why?
หนูไม่ชอบไทย
หนูต้องชอบค่ะ
หนูไม่ชอบ
หนูต้องชอบค่ะ
หนูไม่ชอบ
หนูกินข้าวใช่ไหมคะข้าวเห็นไหมคะ ข้าวเป็นของคนไทยทุกวันเลยค่ะ
ของ ของ ของ
What was that say?
Food
อาหาร
ของ
อาหาร
This อาหารไทย This อาหารไทย
อาหาร
อาหารไทย
อืม
ไทย
เนี่ย
ผมชอบอาหารไทยผมชอบอาหารไทยโอ้
หนูชอบอาหารไทยหนูไม่ชอบ Speak ไทย
พูดไทยหนู
หนูไม่ชอบพูด
ต้องพูด
อ๋อ
หนูต้องพูดค่ะอ่ะกินกิน หนูต้องพูด
Yeah.
หนูไม่ชอบเรียนไทย
หนูต้องเรียนค่ะ หนูไม่ชอบหนูก็ต้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ หนูไม่ชอบหนูก็ต้องเรียนเหมือนเดิมค่ะ หนูจะได้เก่งๆใช่ไหมคะ หนูจะได้เก่งๆค่ะ หนูจะได้เก่งๆอ่ะรีบกินเร็วๆค่ะ รีบกิน นางกินเผ็ดได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นางชอบกินเผ็ดมากเลย
But you screw this up because
นางกินเผ็ดเก่ง มากเลยค่ะ
you keep needing a new piece.
ไปโรงเรียนสนุกไหมวันนี้ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ได้เจอเพื่อนใช่ไหมคะ ได้เจอเพื่อนหลังจากที่แม่ได้เจอเพื่อนมาอาทิตย์กว่าๆ หนูได้เจอเพื่อนสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ คุณครูใจดีไหมคะ Teacher very nice today ครูใจดีมากเลยใช่ไหมคะอ่ะรีบกินค่ะ รีบกิน จะได้ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเรียนภาษาไทยกับแม่นะคะ ตอนนี้นางก็แทะกระดูกไปค่ะ กระดูกไก่ของชอบมากเลย น้ำจิ้มไก่รสเด็ดๆใช่ไหมคะ น้ำจิ้มไก่รสเด็ดๆ ตักกินข้าวด้วยค่ะ ตักกินข้าวด้วย กินข้าวด้วย ข้าวแม่ตักให้นิดเดียวต้องกินให้หมดนะคะ ตักกินข้าวด้วย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ดูเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว นางขอกินไอศครีมค่ะ เพื่อนๆค่ะ บอกให้ไปอาบน้ำก็ไม่ไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีและน้องซันล่าค่ะ ขอขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่สมศรีและน้องซันล่าด้วยค่ะ กดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ